สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าและคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ กลับมาเจอกันกับหนูเล็กอีกแล้วที่ช่องหนูเล็กรถมือสองนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่สาขาที่สองนะคะ บริษัทเพชรยนต์อยู่ซอยเสรีไทย เก้าสิบห้า เยื้องๆกับโรงพยาบาลเสรีรักษ์นั่นเองนะคะ อยู่ติดถนนริมถนนใหญ่แบบนี้เลย ลูกค้าที่ผ่านไปผ่านมาแถวนี้อยากจะแวะเข้ามาดูรถนะคะ สามารถแวะเข้ามาได้เลยที่ซอยเสรีไทย เก้าสิบห้า นี่เองนะคะ ก่อนที่จะถึงสี่แยกมีนนะคะ อ่าสำหรับลูกค้านะคะที่สนใจอยากจะออกรถกับทางบริษัทเพชรยนต์หรือออกรถกับหนูเล็กนะคะ โทรหาได้เลยเบอร์ ศูนย์ เก้า สาม สาม แปด เก้า สอง แปด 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 นะคะ เบอร์นี้เปิดให้ add ไลน์และสามารถโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดตัวรถการจัดไฟแนนซ์หรือรายละเอียดต่างๆ เกี่ยวกับการออกรถได้เลย ลูกค้าที่อยู่ในคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปเลยที่หนูเล็กอัปเดต มีรถในสต็อกมากมายที่อยากจะโชว์ให้ลูกค้าเห็นกันแต่รถมีอยู่ สี่ร้อยกว่าคันนะคะ ไม่สามารถรีวิวได้หมดนะคะ ก็จะรีวิวเป็นวันละสองคลิปสามคลิปไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวรถคันนี้ที่จะรีวิวกันก่อนเลยดีกว่านะคะสำหรับคันที่อยู่ตรงหน้านี้นะเป็นรถอีโก้คาร์นะคะ Nissan Note หนึ่งจุดสอง ตัว V ปี สองพันสิบเก้า ราคาตั้งขายคันนี้ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ได้สีแดงแบบนี้ไปนะ มาพร้อมกับตัวเลขไมล์เพียงแค่ สี่หมื่น กว่าเท่านั้นเอง Nissan Note นะคะ ปีใหม่ยังสามารถจัดยอดเต็มได้อยู่นะคะ ลูกค้ามีเครดิตจัดยอดเต็มได้ทุกคันบอกเลยนะ บอกเลย คันนี้ผ่อนอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน เท่านั้นนะคะ ผ่อน เจ็ดพัน ถ้าลูกค้าลากยาว แปดสิบสี่ งวดเนี่ย ผ่อนอยู่ หกพัน กว่าเท่านั้น อันนี้คือฟรีดาวน์ไม่ใช้เงินออกรถเลยนะคะ ดูเลยส่วนของรายละเอียดตัวรถกันนะสำหรับตัวรถคันนี้นะคะ เป็นตัว หนึ่งจุดสอง ตัว V นะคะ ดวงไฟคันนี้ได้เป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์เลน ไฟเลี้ยวนะคะ ไฟไฟหน้านะคะ แล้วก็มีไฟ daytime ไหมคันนี้คันนี้ไม่มี daytime นะ เป็นตัว หนึ่งจุดสอง ตัว V นะคะ โคมเดิมจากโรงงานใสๆแบบนี้เลย กระจังด้านหน้านะคะ จะเป็นตัวโครเมียมที่เป็นรูปตัว U นะคะ แล้วก็ตัวโลโก้นิสสันอยู่ตรงกลางแบบนี้ เลขทะเบียนค่ะ แปด กส หกห้าหนึ่งเจ็ด นะคะ สำหรับตัวล้อคันนี้ได้เป็นล้อแม็กน็อตสี่รูร้อยนะคะยางดันล็อป รหัสยาง หนึ่งแปดห้า ทับ หกห้า อาร์ สิบห้า สัปดาห์ยางได้เป็นสัปดาห์ที่ ห้าสิบเอ็ด ปี สองพันสิบแปด น่าจะเป็นยางติดรถนะคะ เป็นยางติดรถ อืม ในส่วนของ ช่วงล่างนะ ช่วงล่างก็จะอยู่ลักษณะแบบนี้เลย คันนี้ไม่ใช่รถจมน้ำมานะ ไม่ใช่รถน้ำท่วมมาอย่างแน่นอน การันตีในส่วนของตัวโครงสร้างและประวัติของตัวรถเลย ลูกค้าสามารถนำประวัติไปตรวจสอบศูนย์ได้เลย อ่ะในส่วนของตัวกระจกเป็นสีแดงค่ะ สีเดียวกันกับตัวรถมาพร้อมไฟเลี้ยวติดข้างกระจกแบบนี้ คันนี้ติดฟิล์มให้แล้วนะคะ ติดฟิล์มให้แล้วแต่ยังไม่มีคิ้วกันสาดถ้าลูกค้าดูคลิปนี้ของหนูเล็กและติดต่อเข้ามาออกรถกับหนูเล็กหนูเล็กติดตั้งคิ้วกันสาดให้เลย ติดตั้งกล้องหน้าหลังให้ด้วยนะคะ แถมกันไปเลย ในส่วนตัวมือเปิดนะคะ มือเปิดก็จะเป็นตัวโครเมียมนะคะโครเมียมทั้งอัน ด้านหลัง อ่ะ นี่ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ดวงไฟนะไฟท้าย แอล อี ดี นะแล้วก็มีตัวโลโก้นิสสันอยู่ตรงกลาง พร้อมกับตัวอักษรนะคะโน้ตนะคะตัวอักษรอยู่ครบทุกตัวไม่หล่นหายไฟเบรกทับทิมอยู่ด้านล่างแบบนี้ นี่ทรงเขาก็จะออกแนวเป็นอีโก้คาร์ที่ค่อนข้างที่ body ค่อนข้างที่จะยาวนะคะ body ยาว อ่ะ ภายในกันบ้างนะสำหรับภายในคันนี้จะเป็นสีแบบ two-tone นะ ขาอาดำตัดครีม นะอันนี้น่าจะครีมครีมแหละดำตัดครีมนะแผงประตูสีดำตกแต่งด้วยวัสดุบุผ้าสีครีมครีมแบบนี้นะแผงเป็นสีดำพร้อมกับมือเปิดโครเมียมแบบนี้ทั้งอัน โครงสร้างนะคะโครงสร้างของเขาบันพงบันพับนะคะ ประมาณนี้เลยไม่มีรอยไขนะสีก็คือสีแดงนะสีแดงมาตั้งแต่ออกรถเลยนะไม่ได้กลับสีเปลี่ยนสีมาอย่างแน่นอนสีเดิมของเขา ตัวเบาะคันนี้ได้เป็นเบาะผ้าค่ะ ได้เป็นเบาะผ้าตรงกลางเนี่ยจะตกแต่งเป็นเหมือนลาย Kevlar แล้วก็ตรงขอบเนี่ยจะเป็นสีออกสีเบจนะคะพวกระบบอ่าอ่ากระจกนะคะปรับพับไฟฟ้าจะอยู่ด้านนี้เลยนะมีโหมดกันถนนลื่นด้วย คันนี้ค่ะพวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัยแบบสามก้านมีแอร์แบ็กนะคะ คู่หน้า บริเวณคอนโซลนะคะสีดำ แล้วก็ตัวแอร์ของเขาเนี่ยจะเป็นเป็นเป็นแอร์แบบทรงวงกลมนะคะแล้วก็ได้หน้าจอนะคันนี้ได้หน้าจอวิทยุนะคะใส่แผ่นเล่นโหมด เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ซี ดี นะใส่โหมดได้เลยเล่นโหมดนั้นได้เลย ตัวแอร์นะคะก็จะเป็นออโต้นะเป็นแบบลักษณะแอร์เขาจะนิสสันเนาะแอร์เขาจะชอบทำเป็นวงกลมแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวเกียร์ ก็จะเป็นออโต้ฐานเกียร์เนี่ยจะเป็นสีเมทัลลิก คันนี้ติดมีมีพรมกระดุมติดรถมาด้วยนะคะ อ่าแล้วก็บริเวณหลังคาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะสะอาดเลยนะไม่มีรอยเจิมรอยยันแต่อย่างใดนะพร้อมกับตัวดวงไฟที่เป็นไฟหน้ารถแบบนี้ ตัวกระจกนะคะ ม่านบังแดดตรงนี้นี่ยังไม่แกะถุงพลาสติกเลย อืม เบาะนั่งแถวหลังลักษณะเบาะนั่งแถวหลังก็อ่ะตัวเบาะนะคะเป็นเบาะผ้าเช่นกันแล้วก็สภาพตัวเบาะเนี่ยลูกค้าอาจจะเห็นว่ามันอาจจะมีรอยคราบสีขาวเล็กน้อยนะคะแต่ตรงเนี้ยก่อนที่เราจะมีการส่งมอบรถให้ลูกค้าจะมีการทำความสะอาดสปาภายนอกภายในดูแลดูดฝุ่นนะคะแล้วก็เคลือบทรงเคลือบสีอะไรให้ลูกค้านะคะขัดทรงขัดสีให้เรียบร้อยเลยรับรองว่าออกรถที่ทางบริษัทเพชรยนต์นะดูแลให้เป็นอย่างดีเลยนะคันนี้มันจะเป็นแฮชแบ็กปรับพับเบาะได้นะคะ อืม เดี๋ยวเราดูในส่วนของด้านหลัง อ่า นี่ ด้านหลังนะคะ ก็ในส่วนของตัวโครงสร้างเนี่ย จุดเม็ดอาร์คยังเรียงกันตรงนี้อยู่เลยนะคะ หัวน็อตไม่มีรอยไขนะ ฝาท้ายเดิมค่ะ คันนี้ฝาท้ายเดิม ฝาหน้าเดิมนะคะ การันตีเลย ไม่เคยโดนชนหนักจากด้านหลังด้านหน้าพลิกคว่ำตีลังกาหนักคว่ำเนี่ยไม่มีอย่างแน่นอน อุปกรณ์นะคะ ล้ออะไหล่ ยางอะไหล่นะคะ เครื่องมือ แม่แรงนะ มีให้อุปกรณ์ครบถ้วนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของตัวเบาะที่มีการพับลงไปแล้วนะคะ พอพับลงไปแล้วก็จะ เป็นประมาณนี้เลยนะ เรียกได้ว่าเป็นรถอเนกประสงค์ได้เลยสำหรับพ่อค้าแม่ขายนะคะ ขายออนลงออนไลน์ที่จำเป็นจะต้องใช้พื้นที่ในการขนของนะคะ ก็คันนี้เป็นอีกคันหนึ่งที่คิดว่าน่าจะตอบโจทย์นะ น่าจะตอบโจทย์ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของลูกค้าที่อยู่ในเมืองเนาะขับขี่สบายประหยัดน้ำมันนะคะ แนะนำเลยคันนี้นะคะตัว Nissan Note หนึ่งจุดสอง ตัว V ปี สองพันสิบเก้า ย้ำกันอีกครั้งนะคะสำหรับราคาขายอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน เลขไมล์คันนี้แค่ สี่หมื่น เท่านั้นเอง ไมล์เดิมแท้นะคะ ไม่มีกลับไมล์กอไมล์มาอย่างแน่นอน การันตีเรื่องโครงสร้างและเลขไมล์ลูกค้ามั่นใจได้เลย ออกรถกับทางบริษัทเพชรยนต์รถทุกประวัติ เอ้ยขออภัยรถทุกคันมีประวัติตรวจสอบเช็คได้นะคะ สำหรับลูกค้าที่อยู่ในคลิปนี้ของหนูเล็กนะคะ รบกวนช่วยกันกดไลค์กดแชร์ subscribe นะคะ ช่วยติดตามไว้หน่อย จะได้ไม่พลาดในทุกๆคลิปเลยสำหรับวันนี้หนูเล็กต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ